สุขสันต์วันเกิดโค้ชด่วน แฟนๆวอลเลย์บอลมีของเซอร์ไพรส์ หลังเกมพ่ายเยอรมนี สุขสันต์วันเกิดโค้ชด่วน แฟนๆวอลเลย์บอลมีของเซอร์ไพรส์หลังเกมพ่ายเยอรมนี แม้ผลการแข่งขันจะไม่ได้เป็นไปอย่างใจนึก แต่เชื่อว่า วอลเลย์บอลหญิงไทยทำได้ดีที่สุดแล้วกับทุกๆแมตช์ในการแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจากผลงานที่แข่งไปแล้ว เจ็ด เกม ชนะ สี่ แพ้ สาม ได้ สิบสี่ เซต เสีย สิบสาม เซต มี สิบ คะแนน ทำให้โอกาสเข้ารอบมีไม่มาก แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลย เนื่องจากการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ ยังมีผลวอลเลย์บอลที่ช็อกโลก นั่นก็คือ คู่ระหว่างสหรัฐอเมริกาและโปแลนด์ ที่คราวนี้ สาวสาวสหรัฐโดนโปแลนด์ทุบแหลก กระทั่งพ่ายไป ศูนย์ต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างขาดลอย ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า ซึ่งนั่นก็ไม่ได้แค่ส่งผลให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยังพอมีหวังที่จะเก็บชัยชนะจากสหรัฐอเมริกาได้ แต่ยังสะเทือนไปถึงอันดับโลกของพวกเธออีกด้วย แม้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะพบกับความพ่ายแพ้เป็นครั้งที่สอง แต่บรรยากาศภายในเชื่อว่าทุกคนต่างให้กำลังใจกันอย่างหนัก พร้อมกันนี้สาวๆ ยังยอมรับในฟอร์มของตนที่ดู drop ไปว่า นอกจากอาการล้าแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือ เยอรมนีเล่นได้ดีกว่า และอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สาวไทยต้องพ่ายแพ้ก็คือ มีข้อผิดพลาดกันเอง โดยแนนทัดดาวระบุว่าเราก็เล่นดี แต่วันนี้เขาเล่นดีกว่า เขาผิดพลาดน้อยกว่าเรา กลายเป็นทีมเราที่มีข้อผิดพลาดเยอะ ลูกที่มันน่าจะได้ กลายเป็นเสียตรงนั้น เกมมันเลยเทไปที่ฝั่งเขามากกว่า แต่ถ้าถามว่าพวกเราสู้เต็มที่ไหม ก็สู้เต็มที่ ยังเหลืออีกสองแมตช์ ก็จะไปซ้อมแก้ไขข้อผิดพลาดของทีมเรา ก็ฝากเชียร์และให้กำลังใจพวกเราไปจนจบ นอกจากนี้ในการแข่งขัน ที่ประเทศโปแลนด์ ยังมีโมเมนต์สุดน่ารักที่แฟนๆวอลเลย์บอล ได้นำเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดโค้ชด่วน ดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดวันที่ ห้า ตุลาคม ซึ่งอายุครบ ห้าสิบสอง ปีบริบูรณ์พอดิบพอดี รวมถึงได้ร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ